สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับคนติดคุกนะครับโอ้ยเงียบเงียบหน่อยสิเงียบเงียบโอ้ยใจเย็นครับตำรวจอ้วนนะครับโอ้วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดจาก Obby Prison Escape นะครับโอเคกดเริ่มเล่นเลยดีกว่านะครับผมนะไอ้นี่มันชื่อแบรี่ใช่ไหมอะไอ้ตำรวจอ้วนโอ้มาแล้วอุ้ยอุ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยตำรวจสวัสดีครับอุ้ยตำรวจโอ้ยวันนี้ขี้เกียจเฝ้ายามจังเลยนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยตำรวจว่ะอุ้ยอุ้ยทำไงดีวะโอเคนะครับทุกคนครับผมก็จะมาเอาชีวิตรอดนะครับโอ้โอเคครับปีนบันไดนะครับโอ้ยอุ้ยสุดยอดเลยโอ้ยปีนบันไดโคตรสมจริงนะอันนี้เป็นเกมมาจาก Roblox ใช่ไหมเนี่ยโอ้สุดยอดเลยนะฮะนะครับคนผู้ผู้พัฒนานี่สุดยอดไปเลยเออนะโอเคไปนะครับอืมอันนี้คือเกมในมือถือนะครับทุกคนเขาไปก๊อปมาจาก Roblox นั่นเองนะครับอุ้ยอุ้ยลงไปแล้วอุ้ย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 เอาอันนี้ย่ออยู่ไหมเนี่ยอ๋ออันนี้อันนี้คือยืดตรงนะฮะโอเคเฮ้ยเฮ้ยก็โอ้จ่อเฮ้ยวิชาวานอนวิชาวานอนวิชาวานอนอืมวิชาวานอนเนี่ยโอเคเฮ้ยโอเคแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้ตรงนี้น่าจะเป็นแบบลูกลงนะน่าจะไม่ยากแล้วนะโอเคนะโอเคครับเอาละครับเออเตรียมตัวนะครับทุกคนครับจารานีมูลจารานีมูลเอ้ยเชี่ยเออ ไม่เป็นไรกูฟาร์มมาเยอะไอ้น้องนี่โอเคโอ้โหแม่งต้องมาเริ่มใหม่อืมโอเคโอเคครั้งนี้สมาธิสมาธิอืมโอเคโอเคฟาร์มมาเยอะแค่ไหนก็หมดได้เราก็ต้องเอ่อใช้สมาธินิดนึงโอเคเฮ้ยโอเคโอเคโอเคครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอีกแล้ว <laughs> อาจจะกะเร็วไปหน่อยโอเคเอ้ยนี่โอ้โหสุดยอดเอ้ยโอเคต้องใกล้ๆนะฮะถ้าแบบเออห่างๆแบบนั้นไม่ได้นะโอเคนะครับหลักฟิสิกส์มันลืมไปนะโอเคเฮ้ยเอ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 ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหผ่านเลยเว้ยผ่านเลยเว้ยโอเคตรงนี้น่าจะเป็นท่อของเจ้าตำรวจใช่ไหมโอเคแล้วไงต่อวะโอเคอย่าบอกนะว่าไอ้ตำรวจนั่นอยู่ข้างล่างอ่ะเฮ้ยเอาไปแล้วอุ้ยเฮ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 ้ยกูไปแล้วเฮ้ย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 มันมาแล้วเฮ้ยมันตามมาแล้วชิบหายแล้วอุ้ยเฮ้ยอ้าวถ้าเราตกเราจะตายไหมเฮ้ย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 เฮีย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 โอเคอันนี้ไม่เล่นแล้วโอเคไปแล้วไปแล้วโมโหร้ายโอเคยังไงแกก็จับฉันไม่ได้หรอกนะนอกจากแกจะไปเล่นความอ้วนซะก่อนนะโอเคอันนี้อะไรวะเนี่ยเอาให้เราไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ยเอาชิบหายแล้วเอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาไปยังไงอะอ๋อลืมไปแล้วไปกดตรงนู้นเอาเชี่ยเอากูเวรแล้วเวรแล้วเวรของจริงแล้วไอ้เหี้ยกูเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเลยตกใจหมดสัตว์เฮ้ย หัวใจจะวายเหี้ยโอ้โหล้อมันเยอะด้วยสัตว์เอ้ยเกือบไปแล้ว โอเค ไอ้เหี้ยอย่าโมโหร้ายดิกูไปแล้วไอ้เหี้ยไว้เจอกัน โอเค รอดละ ทีนี้เรารอดแล้วนะครับทุกคนครับก็เราอยู่ในความมืดมนนะครับนะครับเราลงไปนะครับ โอ้ยโอ้ยท่อโอ้โหแม่งอยากกระท่อขี้โอเค โอเคลงไป โอ้นี่กูว่าแล้วแม่งพูดถึงขี้แม่งมันเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับอะไรวะเนี่ยโอ้เนี่ยจะเป็นแบบว่าให้เราค้นหาอะไรสักอย่างนะ เนี่ยอะไรวะเนี่ยอุ้ย น่าจะเป็นกระดาษ โอเคน่าจะห้องนี้แหละจำได้โอเค <laughs> เดี๋ยว Roblox มันก็เป็นแบบนี้แหละอุ้ยเชี่ยโอ้โห มันนี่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 คุกหรือเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นเลยเหี้ยโอ้ยอุ้ยมองไม่เห็นเลยครับมองไม่เห็นเลยครับโอ้โหมองไม่เห็นเลยครับโอ้โหไอ้เชี่ยมองไม่เห็นเนี่ยมันมืดเกินเนี่ยเชี่ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหไม่ขนาดมองไม่เห็นนะเนี่ยโอ้ โอ้ยเหี้ยเลยเลยแซดโอเคอืมโอเคนะครับเพิ่งแดกหมูหวานมามันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับระวังกรดไหลย้อนด้วยนะน้องๆโอเคโอเคไปเออ แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย น่าจะเป็นแบบว่าให้เราโดดไปใช่ไหมโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยกูโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้กูโดนอะไรวะเชี่ยอยู่ๆเลือดก็ลดโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้แตกแน่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแล้วเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เดี๋ยวขอกะมุมก่อนนะ เออเหี้ยแม่งกะมุมแม่งยังจะตกตายอ่ะเหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยัดแม่เอ้ยเฮ้ยยัดแม่อ๋อโดดอ๋อต้องโดดเร็วๆโอเค โอ้โหแม่งอะไรนั่นน่ะ โอเค ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูรู้เสียวเลยแสบ โอเค ค่อยๆไป เฮ้ยเยอะ แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยหนามๆโอเครอดแน่นอนรอดเอ้ยเหี้ยเกือบไปแสบเฮ้ยเอ้ยเหี้ยเด้ เหี้ยคุยคุยคุยนี่คุยคุยคุย เฮ้ยเฮ้ยเหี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 ้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว เฮ้ยอย่านะ เฮ้ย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  ไปแล้ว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  ขอร้อง เฮ้ยขอร้องขอร้องเฮีย โอ้โหแม่งตายเฮียเดี๋ยวเราให้ลูกบอลไอ้ลูกนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราจะ ค่อยเดินไปนะฮะ ไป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  จังหวะจังหวะจังหวะเขาเรียกว่าจังหวะ โอเค รอให้อีกลูกนึงไปก่อนแล้วเราค่อยไปเสียบ เดี๋ยวสิโอเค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  โอ้โหเสียวมากเลยเนี่ย โอ้โห เกือบไปแล้วโอเคโอ้โหแบบหวาดหวิวมากเลยอะโอ เคไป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  นะครับค่อยๆขึ้นนะฮะโอเคโอเคโอเค อุ้ยตำรวจอ้วนอีกแล้ว นะครับน่าจะเป็นแบบแบบว่าเขามาเฝ้ายามเฝ้าอะไรอย่างงี้ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วทำไมทำไมต้องคุมอย่างงี้วะกูกลัวที่ผายเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอาไปละ เฮ้ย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 มึงอย่าวิ่งแบบนี้เลยเฮ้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 ยกลัวเฮ้ยอย่าได้เฮ้ยเปิดแม่งเลยไอ้เหี้ยเอาเอาเปิดแล้วไอ้เหี้ย ทำสแกร์ ตกใจหมด หัวใจกูจะวายเฮ้ยเกมเด็กจะไม่ได้โอเค ยังไงต่อมะเนี่ย โอเคไปแล้วเฮ้ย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  เอาเฮ้ยประตูตรงนั้นเปิดอะไอ้เหี้ยเฮ้ย เกือบไปแล้ว โอ้ยเหี้ยโอ้โหแม่งกดไหลย้อนเต็มที่เลยอ่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โหซกมุกจริงๆเย็นเรื่อยเออไปแล้ว อืมโอเค เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย อย่าตกลงไปก็พอเว้ยเหี้ยแม่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นแหละไอ้สัส โอเค โอเคปุ๊บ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  เชี่ยกูระสวยกูระกูระกลัวซวยจริงๆเลยนะแบบว่าตกลงไปนี่ชิบหายแน่เลยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่มึงอ่ะเฮ้ยเฮียกูตกตายเลยเอ้ยเกือบไปแล้วเฮียเฮ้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 ย อ๋ออ๋อแม่งแม่งขังคุกแล้วโอเค กูตกใจหมดเฮีย โหแม่งเลยเฮ้ย เออ โอ้เกมเด็กนี่ทำไมมันทำให้กูหวาดวิวขนาดนี้วะเนี่ย โอเค เอ้ย โหแม่งท้องมวนเลยกู เอ้ยโอ้โหตายเหี้ยเออ เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอากูถึงแล้วเหรอโอเคมันน่าจะแบบว่าโอเคน่าจะ easy แล้วแหละ โอเค ไอ้ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยเออไม่เคยผมไม่เคยเล่นในแบบของ พี ซี นะแต่เคยเห็นเขาเล่นน่าจะแบบนี้แหละโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อโอเคโหสุดยอดเลย <coughs> ยกนิ้วให้คนทำเกมเลยนะ <coughs> โอเค นะครับโอ้โหแบบทำแบบสมจริงมาก นะครับอืมโอเคแบบแดกเข้าไปเลยเออ แล้วไงต่อนะให้เราวิ่งใช่ไหมโอเควิ่ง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 เฮ้ยโอ้โหไวขึ้นนะครับโอ้โห The Flash ครับโอ้โห The Flash เลยโอ้โห Flash Flash ทอมสันโอ้โอ้ยเฮียพ่อมึงอ่ะเฮียลงไปอย่างงี้โอ้โห โอเค มาครับทุกคนโอ้โหแม่งจะหมดแล้วเนี่ยกูคือกูเล่นจนจะแบบไอไอไอยานี่จะหมดแล้วอะโอเค โอเค โอเคโอเคโอเคสมาธินะฮะโอ้โหเล่นแบบไม่มีสมาธินี่แบบไม่ได้เลยนะตรงนี้โอเคครับ อืม เอ้ยเฮีย แล้วมึงจะทำมายาวไปไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเหี้ยโอ้ลื่นไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ย โอ้โห มวนท้องได้ขนาดนี้เลยเหรอเกมเด็กโอ้โห เชี่ย โอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าตกลงไปนะอย่าตกลงไป เชี่ย เอ้ย แล้วทำไมมันต้องหมอบไว้เหี้ยกูเสียวจริงๆ โอเค โอ้ย โอ้ยลูกกองแล้วอ่ะเฮียกูเสียว โอเค เฮ้ย โอ้แม่งโหดูกระโดดแต่ละทีเดียวโอ้ย โอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยตายโอ้ยเฮ้ยเฮียโอ้ยแล้วมึงจะพุ่งเร็วไปไหนเนี่ยกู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 เสียวแล้วเนี่ยกูเสียวแล้วโอ้โห ไอ้เฮีย ไอ้เฮียโอ้ยรอดโอ้โหกว่าจะรอดนะฮะ แบบว่าเป็นอะไรที่ลุ้นระทึกมากนะครับในการเออเล่น obby อย่างนี้นะฮะโอเค ไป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  โอเคนะครับ โอเคไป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 โอเคโอเคโอเค โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เรากำลังแบบเออใช้แผนการหลบหนีขั้นสุดยอดอยู่นะครับทุกคนครับโอเคครับเออตรงนี้แล้วก็ได้อุ้ย อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นโอ้โห ไอ้ตรงนี้นี่แบบว่าน่าจะเป็นท่ออะไรสักอย่าง โอเคอุ้ยกดย่อเฮ้ยพอยิ่งกดย่อมันจะแบบอือน่ากลัวมาก ไอ้ข้างล่างก็เป็นหนามด้วย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยมึงจะรีบพัดกูไปไหนแล้วโอ้โห โอ้ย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 กูเกือบตายเหี้ย โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นบันได <laughs> แล้วมันจะเป็นอะไรไปได้อีกนอกจากบันไดอ่ะเฮ้ยโอเคไป นะครับอืม professional มากเลยอ่ะแบบแบบว่าโอ้โหแบบถ้าเป็น obby ปกตินี่คือแบบเราคงไม่ได้เกิดแบบนี้นะทุกคนครับ คือมันจะมีจุด save ใช่ไหมล่ะแต่อันนี้โคตร hardcore เลย ครับผมนะ save ไม่มีด้วยให้เราแบบไปฟาร์มไอ้นี่กันเอง เลือด อืม โอเค เฮ้ย แล้วมันติดตรงนี้ใช่ไหมล่ะถ้าเราโดดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงตรงนี้แหละเอ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งมือลื่น เชี่ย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  เฮ้ยเอานี้หมอบโอเค โอเค อู้โอเคไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกูกูเสียวทุกย่างก้าวที่กูเดินเลยเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เออน่าจะให้ปิดข้างบนนะ ข้างบนหรือข้างล่างก่อนดีวะเนี่ยเออน่าจะปิดข้างล่างก่อนก็ได้มั้ง นะโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเลือดเลือดเลือดโอเค ผมว่าข้างล่างก่อน แล้วถึงค่อยข้างบน นะโอเค โอเคตรงนี้มันกงล้อโอเคหมุน แล้วใจเย็นๆนะฮะโอเคอย่าให้เสียวตกลงไปเด็ดขาด นะครับโอ้โห เป็นอะไรที่เล่นลุ้นระทึกมากนะครับอืมโอเคไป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  นะครับอืมโอเคขึ้นไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ นะครับโอ้โห ตรงนี้ไอ้เชี่ย เอ้ย ยังไงต่อวะหมุนใช่ไหม โอเคเอ้ยเอ้า ทำไมเหลืออันเดียววะ โอ้โหกูเห็นแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เออ โหแม่งแต่ละอย่างแม่งชอบทำท้องกูมัวนะกูเครียดเลยแหละตรงนี้ โอเค แล้วแล้วไงต่อวะเชี่ยโอเคอ๋อค่อยๆขยับไปหน่อยนึงโอ้โหแม่งคือคือเกมนี้มันอยากให้เราตกได้มากเลยอะเหี้ยรู้สึกได้โอ้โห เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งจะตกอยู่เรื่อยเลยเนี่ยเหี้ย เฮ้ยกูเครียดเลย โอเค โอเคไปแล้ว ปึ๊บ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  ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยเกือบตายเอากูตายก็ได้เหี้ยกูลงให้ด้วย ปวดขี้โอ้โห easy โอ้ง่ายมากเลย โอเค <coughs> แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่น่าจะเป็นเออพระอาทิตย์ปลิวใช่ไหม เออ โอเคนะ โอเค เราจะไปแล้วนะหนึ่งสองสามโอเค ไปแล้ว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 หุย หุยหุย หุยโดดไปแล้วหุยหุยหุยเยี่ยมแล้ว ไอ้เหี้ยเชี่ยเอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย กูไม่รู้จะพูดอะไรเพราะกูเสียวอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ โอเคปีนบันไดสิปีนบันได โอเค น่าจะให้โดดลงไปเลยใช่ไหม แล้วก็เออแล้วก็ให้เราไปตรงนั้นโอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาทำไงอ่ะโอเค get แล้ว โอเคเข้าท่อโอ้โห easy มากอ่ะ โอ้ easy จัดอ่ะโอ้โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมืดอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหมืดกูกูเกลียดคำว่า easy แล้วเลยตอนนี้ โอเค โอเค น่าจะไม่มีผีออกมานะกูกูรู้สึกแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยตำรวจเหรอ ที่หายแล้วไง เฮ้ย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 เฮีย โอ้แม่งแม่งเตรียมพร้อมเลยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยอย่าเฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยเฮียแม่งตีหาพ่อมึงไง เจ็บไปสัสเฮ้ยกูก็มีความรู้สึกเหมือนกันเลย แม่งตีกูเฮีย ไอ้ปืนเอาไปแดกไอ้เหี้ย ตายซะเอ้าเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยมาอยู่ข้างหลังกู เอาไปแดกไอ้เหี้ยเออยันแม่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเอาไปแดกไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงอะกูเดินเข้าหาพ่อมึงอะ เก้าอี้ลอยได้ อืมยัดแม่เก่งเหรอไอ้เหี้ยแม่ อืม แม่งไอ้เหี้ยเชฟอ้วนสัสเฮ้ยเหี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 ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ยิงไม่โดนไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะตีกู เลือดเหลือนิดเดียวไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรกูได้ปืนแล้ว กูได้ปืนแล้วเอา เฮ้ยคือกูคือกูกูต้องไปเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ โอ้โอ้ ชิบหายแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอเค ไอ้เหี้ยไปแดกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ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 ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย อีเหี้ยเอ้ย เชี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ผมก็ใกล้ตายแล้ว โอ้เรียบร้อยแม่งซ้ำศพแม่งกวนตีนไอ้เหี้ย โอเค นี่อะไรเนี่ย น่าจะรอดแล้วล่ะโอ้ อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นแบบที่กลิ้งไปหรือเปล่า Roblox โอ้น่ารอดแล้วแหละไม่มีอะไรแล้วเฮ้ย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 ยังแม่เออ Thank you for playing ออเกมขอบคุณที่เล่นเกมของเรานะแล้วเดี๋ยวเราจะเออเอาเลเวลนี้เข้ามาโปรดรอตอนต่อไป <sighs> ไม่ต้องบอกก็ได้แล้วหัวใจกูจะวายแล้วไอ้เหี้ย โอเคก็เออฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็ขอจบคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะกด subscribe กดกระดิ่งด้วยแชร์ด้วยยิ่งดีโอเคไปแล้วบ๊ายบาย